สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ครับ วันนี้ Nissan X Trail ที่ทุกคนรอคอยเป็นเครื่อง 2.0V ตัวไฮบริดขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ท็อปสุดเลยนะครับ เลขไมล์40,000 กว่ากิโล โอ้โห น้อยจริงๆ สภาพนางฟ้าแน่นอนครับ ตัวนี้ปี 17.18 ครับ ปีก็ใหม่ สีขาวสวยใสนะครับไฮบริดก็ได้ความประหยัดนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อก็เป็นสมรรถนะของรถที่สุดจริงนะครับ ซื้อแล้วจบนะครับ คันนี้ประวัติค่อนข้างดีมือเดียวป้ายแดง เดิมทุกชิ้นไม่มีชนหนักไม่มีการเปลี่ยนอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวครับ เดิมทั้งคันนะสวยๆเลยนะครับ ราคาสุดว้าว 569,000 จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ เครดิตไม่ดีมาคุยกันก่อน มาดูก่อนครับ รถจอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคนะครับ มาทดลองมาดูได้นะครับว่าใหม่จริง นางฟ้าจริง ๆ ครับ ต่างจังหวัดครับเรามีลูกค้าต่างจังหวัดทั่วประเทศอยู่แล้วครับ เพราะว่าที่นี่ดูแลง่ายมากครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้ดูแลให้ตลอดนะครับ เคสที่ยากที่ง่ายมาคุยกันก่อนนะครับ รับรองคุณได้รถ SUV ที่คุณภาพการันตีคันนี้ไปเลย Nissan X-Trail ครับ รีบๆนะครับ รถเพิ่งเข้าเมื่อช่วงเที่ยงนี้เองนะ ใครดูคลิปวันไหนต้องเช็คก่อนว่าว่างหรือเปล่า ไปหรือยังนะฮะรีบเลยครับ แอดไลน์มาเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ 0885845375 ครับ สวยจริง รถใหญ่จริง สวยๆ แบบนี้ ไมล์น้อยๆ แบบนี้สภาพนางฟ้าแบบนี้ คันนี้เลยครับเพื่อนๆดูเลยครับ ภายในก็สวยภายนอกก็สวยนะครับ รับรองครับมาดูไม่ผิดหวังเลย เราประหยัดเงินไปประมาณเกือบล้านนะครับ ตีเลขกลมๆ1ล้านเลยครับ ถ้ารถคันนี้ป้ายแดงเนี่ย1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะ ตอนนี้คุณซื้อได้ 500,000ปลายนะครับ 569,000 คุ้มครับ ไมล์40,000เนี่ยนะฮะบางคันเนี่ยออกรถมาปีหนึ่งเนี่ยขับ 7-8 หมื่นโลก็มีนะฮะแต่ตัวเนี้ยไมล์โอ้โหนะครับไม่รู้จะบอกไงไมล์40,000นะครับ อย่ารอช้าครับรถคันนี้นะครับ สวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานนะครับ รับรองครับทางช่องของเรานี่การันตีคัดมาแล้วให้เห็นนะรถสวยๆแบบนี้นะครับ รีบเลยครับ ใครที่หารถที่ไซส์ใหญ่ขึ้น ครอบครัวมากขึ้นนะสมรรถนะดีๆ มากขึ้น ขับเคลื่อน4ล้อได้นะครับลุยได้ทุกสภาพอากาศ และเป็นรถที่ได้รับรางวัลจากประเทศญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ Nissan X Trail โฉมนี้ครับ อย่าลืมครับ โทรมาแอดไลน์มา 0885845375 ครับ